ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ คือกรอบและแนวทางในการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การดำเนินงานด้านสุขภาพของประเทศ ของสังคม ของชุมชน โดยการมีส่วนร่วมจากหลายฝ่าย ทุก ห้า ปีต้องมีการทบทวนเพื่อให้ทันและสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลง
ครับก็ในฐานะที่ได้มาคลุกคลีอยู่กับ สำนักงานสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าธรรมนูญสุขภาพเนี่ยถ้ามองเนี่ยในมุมของผมเนี่ยก็เป็นนกลไกนะ ที่จะเป็นการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายนะครับ ซึ่งก็มีสองระดับด้วยกัน นโยบายในระดับชาตินะครับซึ่งเป็นการมองภาพของสุขภาวะเป็นแบบองค์รวมนะครับ กับนโยบายในระดับล่างลงมาก็คือในระดับของชุมชนท้องถิ่น ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนสุขภาวะของคนในชุมชนของตนเองนะครับผมคิดว่าถ้าถามประโยชน์ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับที่เห็นชัดเจนก็คือว่า ธรรมนูญสุขภาพแห่งชาติเนี่ยได้ช่วยให้การขับเคลื่อนเชิงนโยบาย โดยเฉพาะในระดับชาติเนี่ยนะครับมีความตื่นตัวในเรื่องของการที่จะ ดูแลสุขภาพให้คนนะครับได้หันกลับมาแล้วก็มาดูแลเรื่องของสุขภาวะของตนเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นการพัฒนาที่เป็นการนำไปสู่การ ยั่งยืนนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยก็จะต้องรู้ปัญหาของตนเองนะครับรู้ขีดจำกัดรู้ความสามารถของตนเองเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับสุขภาวะของตนเองของครอบครัวนะครับกว้างไปจนถึงคนในชุมชนนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีส่วนในการที่จะเข้ามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ตัดสินใจหาหนทางในการที่จะแก้ไขปัญหาของตนเองธรรมนูญสุขภาพจึงเป็นนกลไกที่เป็นเครื่องมือในการรวมคนนะครับ ให้มาตระหนักรู้ถึงในเรื่องของการที่จะเสริมสร้างสุขภาพของสุขภาวะของตนเองนะครับซึ่งก็ผมคิดว่าอันนี้เป็น ทางของการแก้ปัญหาทางด้านสังคมในระยะยาวครับ
ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการนำไปใช้อ้างอิงในการจัดทำแผนหรือนโยบายที่สำคัญ เช่น แผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด เป็นต้น นอกจากนี้ ธรรมนูญสุขภาพฉบับนี้ยังเป็นต้นแบบทางความคิดให้ชุมชนต่างๆทั่วประเทศ นำไปทำธรรมนูญสุขภาพเฉพาะพื้นที่ ซึ่งมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับปัญหา เหมาะกับชีวิต วัฒนธรรมของแต่ละชุมชน ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด
ส่วนของเป้าหมายของ การจัดทำธรรมนูญนะครับต้องต้องนำเรียนว่าอยากให้ทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ ประชาชนทุกคนของอำเภอสูงเม่นน่าจะเข้ามามีโอกาสที่จะมาร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมประชุมร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมทำและร่วมแก้ปัญหาแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ร่วมกัน
หลังจากที่ว่าธรรมนูญสุขภาพตำบลชะแล้ประกาศใช้เมื่อวันที่สามปีห้าสองผมก็คือว่าเป็นคณะกรรมการในธรรมนูญสุขภาพก็ได้เล็งเห็นว่าธรรมนูญสุขภาพฉบับเนี้ยเป็นฉบับที่ดีต่อชุมชน ผมก็เลยคิดว่าตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ว่าดูดกินเหล้าสูบบุหรี่ หลังจากที่มีธรรมนูญสุขภาพเกิดขึ้น ผมก็คิดว่าตัวของเราต้องเป็นต้นแบบ ต้นแบบคือต้นแบบให้ครอบครัวก่อน คิดจากครอบครัวก่อนว่าเราเลิกเหล้าเพื่อครอบครัว หลังจากที่มีธรรมนูญสุขภาพก็ทำให้คนลดละเลิกเหล้าไปได้เป็นส่วนหนึ่ง
ธรรมนูญเราก็เข้าก็เข้าสี่มิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีแนวคิดคือคนตำบลเปือยอยู่ดีมีแหงฮักแพงแบ่งปันสร้างสรรค์เฮียนหูนะครับอยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้าก็เข้าสี่ประเด็นนะครับอยู่ดีมีแหงก็คือเข้าด้านร่างกายนะครับร่างกายก็ถือว่ามีความแข็งแรงนะครับฮักแพงแบ่งปันก็เรื่องจิตใจนะครับจิตใจเราเรามีแล้วก็แบ่งปันเพื่อนเช่นกองบุญสวัสดิการไทยบ้านอย่างนี้นะครับแล้วก็สร้างสรรค์เรียนรู้ก็คือเรื่องของการที่เรามีการศึกษาเรียนรู้อยู่เรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหอใจขาวหรือวิทยุชุมชนเราก็มีการสร้างสรรค์เรียนรู้ตลอดเพื่อสังคมเราอยู่เย็นเป็นสุขอันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ เราต้องพัฒนาท้องถิ่นของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกคนนะครับ
แรงขับเคลื่อนอยู่ข้างในว่าทำไงเราจึงอยากจะจะ ทำประโยชน์อย่างไม่สิ้นสุดอย่างต่อเนื่องและก็อย่างไม่ย่อท้อก็เพราะเราคิดว่านี่คือเป็นบ้านเกิดบ้านพ่อบ้านแม่บ้านญาติพี่น้องเรา เราก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด
คือทุกอย่างต้องมีการทบทวน ผมเป็นชาวพุทธ ชีวิตเป็นทุกข์ ชีวิตเป็นอนิจจัง ชีวิตเป็นอนัตตา ไม่ต้องพูดถึงอนัตตา ทุกข์คือสิ่งที่ทนยากแปลแปลว่าทุกข์ทุกข์แปลว่าสิ่งที่ทนยาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันทนยากมันต้องเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นธรรมนูญนี้ก็เหมือนกัน จะต้องมีการทบทวน ทบทวนก็คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น ไม่มีอะไรหรอก ที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะชีวิตเป็นอนิจจัง เอาเอาหลักตรงนี้ซะก่อน ธรรมนูญว่าด้วยสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเราใช้มาห้าปีแล้ว คนเราเนี่ยก็เติบโตไป เดี๋ยวนี้นะประชากรไทยทั้งหมดเนี่ยนะมันเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ เด็กน้อยลงแล้วนะ คนอายุมากสูงเยอะขึ้นนะ ประชากรระหว่างกลุ่มต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะ พอเปลี่ยนแปลงเนี่ยธรรมนูญเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงคือทบทวน ทบทวนให้มันดีขึ้น จะทบทวนเรื่องอะไรอ่ะ ผมว่าทบทวนที่สำคัญที่สุดต้องทบทวนว่าเมื่อประชากรเปลี่ยนแปลงในกลุ่มอายุมันมีการเปลี่ยนไปเราต้องทบทวนเรื่องนี้ให้ดี โดยโดยง่ายๆที่เห็นชัดเจนคือเมื่อมีผู้สูงอายุมากขึ้น สุขภาพเรื่องผู้สูงอายุนี่จะทำยังไง long term care long term care หมายความว่าการดูแลระยะยาวของผู้สูงจะทำยังไงอันนี้จะต้องทบทวนดังนั้นจึงจะต้องมีการทบทวนเป็นสิ่งสำคัญ
ธรรมนูญระบบสุขภาพ คือกระบวนการดีที่จะช่วยเปลี่ยนเจตนารมณ์ร่วม กลายเป็นพลัง พลิกปัญหา ฝ่าพ้นวิกฤต กลายเป็นการพัฒนา เพียงนำธรรมนูญสุขภาพไปใช้เป็นเครื่องมือ ชวนทุกคน ทุกภาคีเครือข่าย มาเรียนรู้ร่วมกัน ท่ามกลางการปฏิบัติ ลงแรง รวมใจ ร่วมมือกัน มุ่งมั่นออกเดินทางไปพร้อมๆกัน บนเส้นทางกว้างและไกล เราก็จะไปถึงระบบสุขภาพที่เราปรารถนาด้วยกัน ในวันพรุ่งนี้